สวัสดีค่ะคู่กับช่อง Yada Love Dance นะคะวันนี้จะมาวัดชมพูกันนะคะ
วัดชมภูเวศ
จะวัดชมพูเว้นะคะไปกันต่อ
ที่จังหวัดนนทบุรี
บ้านเกิดเราเองนะ
อ่าฮะ
ไม่ค่อยลงนะคะเพราะขาพลิก
ครั้งแรกป่ะเนี่ยครั้งแรกป่ะเนี่ย
ครั้งแรกฮะ
ครั้งแรกเออเดี๋ยวพ่อจะพาไปดู เอ่อรูปของพระแม่ธรณีบีบมวยผมเอาไปทางนี้ให้ลูกไปทางนี้
อันนี้นะ
โอเค
โอเคฮะ
อ่าเดี๋ยวถอดรองเท้าตรงนี้นะ ถอดรองเท้าตรงนี้อ่ะ
อันนี้ฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดค่ะไปเลย
ห้ามใส่รองเท้าไปนะครับ
ทุกคน
อ่ะโอเค
เข้าทางไหนฮะ
เข้าไปทางขวาลูก
นี่ฮะ
ใช่โอ้ยสวยไหมล่ะไปดูสิ
ขึ้นไป
เดี๋ยวสิเออโอ้ย
เราคือขึ้นนะคะทุกคน
ครับค่อยๆขึ้น
เพราะเราขาพลิกนะ เราจะต้องระวังตัวมากขึ้นนะคะ
เป็น ครับเป็นไงบ้างพี่ยดาสวยไหมลูก
สวยมากเลยฮะ
พี่ยดา ดูนี่ข้างหลังนี่พอให้ดูนี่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  นี่
เฮ้ย
เห็นยัง
เห็นแล้วค่ะทุกคน
ที่พ่อบอกอะรูปพระแม่ธรณี
นะคะ
เดี๋ยวให้ดูนะครับทุกคน นี่ครับอันนี้คือที่ที่สมบูรณ์แบบที่สุดเนาะ
ข้างบนนะ
เดี๋ยวให้พี่ยดา ไปไหว้พระก่อนนะครับ อ่ะไป นั่งได้เลยลูกเดี๋ยวพ่อไหว้เหมือนกัน
แล้วก็มี
อ่ะเออหันหน้าไปฝั่งนู้นก็ได้ลูกไหว้เลย อืม ไหว้พระก่อน อืมไหว้เลย
ฮะ
ทำทำเลยลูกทำไปเลย
มานี่
กะเออ
เอากล้องมานี่ถือให้
ไม่เป็นไร
นิ้วเดียวเนี่ยมือเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันสั่นโอเคเอาไหว้เลยลูกกราบสามอ่าสามครั้ง
สัน
หนึ่ง สอง สามอ่ะโอเคนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมอืม อ่ะ พุทธะ
พุทธะ
สังมิ
สังมิ
อายันตุ
อายันตุ
โพนโต
โพโต
อิทะ
อิทะ
ทานะ
หานะ
สีลา
สีลา
เนคคัมมะ
เนคขมะ
ปัญญา
ปัญญา
สหวิริยะ
สหวิทยา
ขันติ
ขันติ
สัจจาธิ
สัทธาธิ
ฐานะ
ฐานะ
เมตตา
เมตตา
อุเบกขา
อิเลขา
ยุทธายะโว
พุทธายะโภ
ขันหทา
หันทธา
อาวุธานีติ
หาวุธาริติ
อาวากราบลูกสามครั้ง อันนี้เราก็จะ record ยาวเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชม นี่ตรงนี้ อ่า ห้ามจับนะครับ สวยมาก
ไม่มาเลยไปถึงให้
อ่า
ไปไหว้พระต่อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไหว้อันนี้คือ กำแพงกำแพงวัด สวยไหมลูก
สวยฮะทุกคน
อ่ะเดี๋ยวพ่อพาไปอีกที่นึงมีที่นึง
ไปเลย เดี๋ยวค่อยกลับมาไหว้นะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวพ่อมาเดี๋ยวพ่อถือกล้องให้น้องยาดาก่อน ก็
มากันต่อ
ไปกันต่อ ปึ๊บ ไปไปใส่ใส่รองเท้า
ไป
ตอนนี้ขาเขาก็ขาแพง <laughs> ขาเจ็บใช่ไหม ขาเจ็บ
มันก็ไม่ไม่สบายตัวอยู่นะทุกคน
เออไป วัดนี้ร่มเย็นนะลูกจะบอกให้
ไม่ร้อนเลยนะร้อนเท้าเลยนะ
ร้อนเท้าไหมลูก
ไม่ร้อนเลยนะทุกคน
อ่ะไปทางนี้ลูกไปทางนี้ไปทางนี้ ไปทางนี้อ่ะไปเดินไป เดินไปเลยเดี๋ยวไปอีกโบสถ์หนึ่งลูก
ทุกคนกินไหมไม่กินหรอก
อืมเก็บไว้ก่อนพี่เจดาอันนั้นวิตามินซีใช่ไหม
ใช่ฮะ
ช่วงนี้ เจดาเขาไม่ค่อยสบาย เขาก็ กินพวกวิตามินซีแล้วก็กินยา อือหือ
เห็น
อุ้ยสวยฮะ
ทุกคนเชื่อเรื่องพญานาคกันไหม
เออ
ใครเชื่อกดไลค์ให้หน่อย
ไอ อันนี้ผมบอกว่า เปิดแล้วกรุณาปิดด้วย
จะเข้าไปแล้วฮะ
ใช่ครับผม เราเข้าไปกัน อ่ะพี่ยดาเปิดดันเข้าไป ถอดรองเท้าก่อนนะครับทุกคน อ่าเดี๋ยวให้พี่ยดาไหว้พระอ่าดันไปเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในสวยมาก ให้ดูครับอันนี้ยาดามาครั้งแรกนะเนี่ย เป็นไงลูกพระสวยไหม
สวัสดีทุกคน
โอ้
ไหว้พระอีกรอบนึงนะฮะ
ไหว้พระเหมือนเดิมอ่ะ เดี๋ยวพ่อบอก อ่ะ โอเคกราบสามครั้งก่อนลูก อืม สอง
นะโม
อ่าสามอีกครั้งนึงดิสามครั้งเอออ่ะต่อไปนะโมสามจบลูก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่าพูดตามพ่อนะนะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
พระพุทธ
พระพุทธ
ไตรรัตนญาณ
ไตรสรญาณ
มณีนพรัตน์
มณีมุพรัตน์
ศรีสหัสสะ
ศรีสัสสะ
สุธรรมาสุธรรมาอ่ะพุทโธ
สุธรรมา พุทโธ
ธัมโม
ธัมโม
สังโฆ
สังโฆ
ยะถาพุทโมนะ
ยัตถาพุทโมนะ
พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
อัคคีทานัง
อาจีคาดัง
วาลังคันทัง
วัตตังคันทัง
สีวลี
สีวลี
จะมหาเถรัง
สามหาเทรัง
อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
ทูละโต
ทูระโต
อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
ทาตุโย
ทาตุโย
อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
สัพพโส
สัพพโส
พุทธะ
พุทธะ
ธัมมะ
ธัมมะ
สังฆะ
สังฆะ
ปูเชมิ
ปูเชมิ
อาลูกไหว้สามครั้งลูก เก่งมาก อืม โอเค โหสวยมากนะครับที่ท่องเมื่อสักครู่นี้เป็นคาถา มหาจักรพรรดินะครับ น้องยาดาเนี่ยพ่อพยายามสอนน้องนะครับอ่า โอ้โหดูยาดาดูสิ แพงอ่ะ
เพื่อต่อได้
สวยเนาะ
นี่ฮะเดี๋ยวเราจะมา
โอเค เดี๋ยวมีอีกที่นึงครับอันนี้เดี๋ยวจะพาไปไหว้ศาลนะครับ อ่าเป็นศาล
คนสุดท้ายปิดประตู
อ่าได้เลยครับเป็นที่แบบ พ่อปู่ครับพ่อปู่ ที่มาสร้างวัดที่นี่นะครับ อืม ปึ๊บอ่ะ อันนี้เรคคอร์ดยาวเลยนะ อ่า ไปครับเดินตรงไปลูกตรงไปเลย ไปทางพญานาคเลยลูก
พญานาคทองฮะ
อือหือ สวยนะลูกเนี่ยที่เนี่ย อุ้ยโบสถ์สวยมากอย่าดูดิ สวยอ่ะโบสถ์นี้สวยเนาะ
ชื่อสวยฮะ
อุ้ย ท้องฟ้าสวยมากกว่าเนี่ย สวยจริง
เขาจะขึ้นไปทางไหนฮะ
นี่ทางนี้ครับลูกตามพ่อมา อันนี้เราจะมา ศาลพ่อปู่นะครับ ท่านพ่อปู่ชม นะครับ ทางนี้ นี่ ท่านพ่อปู่สีชมพู นะครับ ปึ๊บ
ที่
โอเคอันนี้มีคนอยู่ข้างในนะครับก็ ใครมาเที่ยววัดชมพูเวศนะครับก็แนะนำนะครับให้มาที่นี่นะครับพอดีข้างในมีคนอยู่เราก็เลยจะปิดกล้องตรงนี้แหละ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
Yada Love Dance นะฮะ
โอเคปิดกล้องกันนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม
บ๊ายบาย